เหนื่อยจังเลย การในนี้ไม่ได้ด้วย ยังหลุดอยู่ใน มันเป็นหมดทุกคนเลยนี่หว่าไม่เกี่ยวกับเน็ตนี่หว่า เกี่ยวกับอะไรวะ อ๋อคนแรกที่ไหนคุณเพ้น ขึ้นมา10 รอบแล้ว <laughs> ยิงเขาจะมาแจกของอะดิ มันเป็นที่ YouTube แน่เลย น่าจะเป็นที่ YouTube แจกอะไรก่อน เอ้า ก็คนแรกแจกของไงไม่เคยได้ยินเหรอ เฮ้ย ขายวอเรสเชี่ยคูณครบ แลกลิงก์ไหมพี่ บวกตังค์ วอเรสไม่จบว่ะสำหรับผม อบิดเหรอ อบิดชิโนบิปะ ก็ดีนะ ก็ขายเลยวอเดสอะ ช่วงนี้คนไม่ค่อยขายกันนี่วอเดสอะ ถ้าจะขายก็ว่าได้ราคาดีอยู่นะ เพิ่งเห็นเสียประชาชนก็แต่งตัวอะไรวะนั่นนะ แตกก่อนวะเอาไปบวกก่อนวะ ไปเลยไปเลยขายขายขาย คุณเพชรมาเอาลิงไปขายต่อให้หน่อยดี ผมปล่อยให้คุณเพชร350อ่ะ คุณเพชรเอาไปขาย500เลย <laughs> ไม่ป่าวะแกอยู่ป่าวะ อีใครวะนี่ ในช่วงนี้ก็เก็บแก้วเก็บอะไรไว้อยู่ ใครอยากส่องอะไรไหมครับ16 นาที แต่โคนครบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เดี๋ยวมาก็มาล้างให้หมดตั้งไว้ส่วนแปดได้ครับ เปะได้ครับภาษา นี่เปะ600ภาษาโอ้โหวอเดฟ ไม่เอาแล้วว่ะถอนตัว วันนี้วันจันทร์ ให้ไอ้บอส หรือเอาไปโยนให้ไอ้บอสดีวะ วันนี้มีใครประมูลวะ <laughs> ปกตินะ สวัสดีครับคุณ กัน <laughs> เอาลิงไปขายต่อวะ คุณกัน นี่ลิงอ่ะ คนกำลังหากันให้ควักอ่ะ ในกลุ่มอ่ะเห็นว่ารับลิงครับบวกเกียรตินะ ผมขายให้350เลยอ่ะ คุณเอาไปปล่อยต่อ500เงี้ยกำไรงามๆ150โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยแค่รับผมไปแล้วเอาไปขาย <laughs> ไม่ได้หลอกกันไอ้นี่พูดจริงจังเนี่ยอยากให้แบบ ช่วยกันแบบ ไงแบ่งกันมาทำมาหากินหรอกเดี๋ยวบอกว่า มีรายได้แล้วไม่แบ่งเพื่อนไม่แบ่งฝูงว่ะ นี่บัตรนี่กูได้ไหมนี่ <laughs> ไม่เห็นชื่อสักที โอ้ดอลลาร์อีกว่ะ ไม่ใช้ดอลครับผมเป็นคนไทยครับผมใช้เงินบาทครับผม เฮ้ย ดอลลาร์วะ20คูณ36เฮีย700เอาครับเอา700อ่ะ เพิ่งคิดได้ แก้ตัวได้ปะล่ะเอา เดี๋ยวถอดเลยจบนี้ถอดเลย ลิงอ่ะ เอาเลขก่อนปะล่ะ ได้ตังค์แล้วว่ะ ได้ตังค์700เราเอาไปซื้ออะไรดีวะซื้อเสร็จต่อไป ซื้อจอมมาร ซื้อจอมมารก็โดนเปลี่ยนแลไปอีกเดี๋ยวเราฟาร์ม เอาคอนมิกฟาร์มซื้อเปลี่ยนเล หวานเจี๊ยบ โคตรดี <laughs> เฮ้ยปล่อยไรเดอร์เดิมๆนี่เท่าไหร่วะ ไปแว้นดีกว่าวะ หนีไปแว้นดีกว่า ไม่ตอบ มีคนเน็ตช้า แว่น ไปทำอะไรวะ เออ เกือบลั่น <laughs> เกือบลั่น หรือ เอาไปเทิร์น หรือขายลิงเสร็จ อันไหนฮะ เนี่ยกูซิปผิดคนว่ะ กูซิปผิดคน <laughs>
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now.
400ครับ เฮ้ย400ไรเดอร์เดิมๆ400แต่ไม่อยากได้ว่ะไม่อยากรีวิวสักเท่าไหร่ไรเดอร์คนทำเยอะแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจง่ายจัง เออ เฮ้ยเน็ตไปอีกแล้ววันนี้ นึกเขาไปวอ เฮ้ยเน็ตยังอยู่เน็ตยังอยู่ อุ้ยแต่นี่ไม่ไหวเลยว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ที่ YouTube เหรอให้ได้ไปดึงทูมาอีกสายนะเว้ย <laughs> ยังไม่ว่างเลยว่าจะดึงทูมาเก็บไว้อีกสายหนึ่ง เนี่ยใครมีปัญหากูเปลี่ยนนะเอาดิ ทุบ โอ้มีแต่คนจะขโมยของอ่ะ เนี่ยจะร้องแล้วนะเว้ย เยี่ยหมุน <laughs> ไหลหมุนเหรอ เกิดเป็นพวกคุณก็ไม่พูด หมุนเป็นพักๆ ปัญหาคือ YouTube มันทำใหม่รีคีไงไม่รู้ 500,000 กีบโอ้โห 500,000 ถึง100ว่ะ โอ้ ของก็ไม่ทันดูดี เน็ตก็บอกว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมคืออะไรวะยอดเยี่ยม สร้างวี บวกเครื่อง ทำหมดอ่ะดิ งงอ่ะ ไปวอแล้วครับได้ครับขอให้ชนะนะพี่ เจออะไรวะ อ๋อดูไม่ได้อีก โอ้ยไม่ให้ไปแล้วอ่ะตัวไก่อ่ะ เฮ้ยนี่ไงบอซามู แลกปะล่ะแลกกับลิงก่อนปะล่ะ แลกโอ้โหดูดีนี่ลิงอ้วนลิงอ้วนเฮ้ย บอซามูอ้วน วิเทว่ะ ตัดเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเสียมาเสียมา เฮ้ยไม่ลาครับไม่ได้ลาครับ สวัสดีครับเสียเอออน มีนี่มาขาย มารับลิงให้หน่อย ปล่อย AI ลงคลิป ไม่ได้ลงให้ AI ครับ เล่นเองครับ เล่นเองกับมือครับ เล่นสดๆ ลงสดๆ วอวิหก มันพิมพ์ยังไงล่ะ ผมไม่บอกมาเนาะ ปวดหัวจัง รอไถตังคน เอ้ยไม่ใช่รอแบบคน รอคุยกับคนครับ ใครเข้ามาก็คุยหมดอ่ะ
So many things that I left
ไม่บอกชื่อเลยวะ ก็พิมพ์เล W ไปก็จบแล้วนี่หว่า เอาเฮดโอ นี่เลย เอาบวกอะไรพนุ่ม เขาดูรวมๆออกอะ แนะนำไปซื้อแบบเป็นเซตดีกว่านะ เอามารับลิงให้หน่อย ขายลิงเนี่ย ผมขายให้300อ่ะ คนรู้จักเลยนี่คนกันเองผมลดให้เหลือ300ปกติผมขาย500เนี่ย ผมคืนทุนแล้วดิ ผมเลยอยากแบ่งปันแบบ ให้คนอื่นคืนบ้าง หรือแบบให้คนอื่นแบบ ขายกินกำไร โอ้200
My heart rages around like an
300ได้ไหมล่ะ อีก100นึงอ่ะ ขออีก100เดียว เนี่ยพร้อมถอดแล้วเนี่ย นี่มีแหวนด้วยนี่ แหวนบวก9ออก99โอ้โหขอผ่านได้ไงวะ เขาไม่รู้จักของดีเหรอวะ อิง ได้ครับ ส่องหมดอีกโอ้ย <laughs> ไม่ใช่ stalker ครับ stalker ได้ไงวะ ก็ผมคืนทุนแล้วจริงๆเนี่ยผมมาลงเกม1 2 3ผมก็เอา ABC ไปขายเว้ย เชี่ยผมขายแบบแป๊บเดียวคืนทุนเฉย ผมก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ย เราจะเก็บคนเดียวไม่ได้นะเว้ย เราต้องแบ่งปันคนอื่นด้วย ไม่เชื่อว่ะ อะไรวะ ไปใครจะเชื่อ เดี๋ยวไปโพสต์ลงกลุ่มเลยเดี๋ยวมาเสียดายที่หลังมาถามที่หลังไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยขายแล้วเหรอขายแล้วเหรอเนี่ย ทำไมขายถูกจังทีหลัง ไม่ชอบว่ะคนที่มาแบบ มาถามซื้อทีหลังเสียดายจังโอ้นี่จะเอาตอนนี้เลยถ้าคุณจะเอาอ่ะ เอาหน่อยว่ะ มันไม่มีแล้วนะเว้ยเห็นในกลุ่มว่าโพสอ่ะไอ้ กลุ่ม ZM อ่ะเขาหาลิงบวก7กันอ่ะ หาซื้อก็ยาก ขายก็ยากเอ้ยไม่ใช่ขายก็ง่ายถ้าเอาไปขายอ่ะ มีคนรอรับอยู่แล้วอ่ะ คืนทุนก็เร็ว ฟาร์มอ่ะ ไม่เชื่ออีก เดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่มีน้ำหนักเลยว่ะ เฮ้ยเอ็งจะเตะทำไมล่ะเฮ้ย เอ้า เดินเอง เน็ตไหวไหมนี่ ไม่ถึงหรอก ดูบัตรกันแตกดิไว้ละ2 บาท <laughs> ต้องรอมันขึ้นอีกอะดูทรงอะ โคตรเซ็ง2 บาทได้ไง หรือมันไม่เอามาตีเอ้ยแต่ซูโม่หรือผมเอาไปตีซูโม่ขายเลยวะ ตีบวก9ซูโม่อะ เนี่ยราคาโคตรดี ผมว่า700ก็ออกเว้ยลงดีอ่ะ เอาปะล่ะมีใครอยากทำธุรกิจกับปะล่ะ คนละครึ่งอ่ะผมอ่ะ เก็บด้วยกัน เราตี2ท่าเราก็จับแบงค์เทากันแล้วถ้าขายที่700ก็2ท่า 1,400 เชี่ย 1,400 เลยนะเว้ย เราติด2ท่าเราก็แบ่งกันคนละ700ฮะ ไม่ได้อีนานหลอนเลยวะ เอ้ย เทียบหายแล้วว่ะ เนี่ยใครเปิดโปรเฉย เน็ตแปลกๆว่ะ อ๋อเขาถามทำไมวะเขาไม่เห็นหรอวะ มีอยู่เนี่ย เกมละ23 บาทได้ไหมล่ะกันเองอ่ะ ช่วยกันทำมาหากินน่ะเดี๋ยวผมเอาตังค์ไปซื้อกันแตกอีก <laughs> สานฝันวัยรุ่นน่ะ ถือว่าให้เด็กมันสานฝันเถอะว่า <laughs> ลืม โอ้ ไปด่าคนฟรีเฉยว่ะ เฮ้ย เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เรทเท่าไหร่ คุยกันใหม่มาคุยกันใหม่ก่อนมาคุยกันใหม่ก่อน อะไรวะ ผมผิดตรงไหนวะเนี่ย วอซามูไกลกว่าหรอวะ เท่ากัน ไม่ไหว ต้องถ้าไปวอล แต่มีอีกเซตหนึ่งที่อยากจะเล่นก็คือ วอร์เดด เอ้ย ดาร์ก อยากเล่นดาร์ก เซตสุดท้ายที่จะเล่น แล้วที่เหลือจะไปแบบเซตนู่นละไปแบบพวกแบบ แรงๆละรอเซตใหม่อย่างเดียวเลย อยากเอาดาร์กมาฟาร์มวิ่งเล่นดู ถ้าไปดาร์กผมไปชุดนางรำดีกว่าปะ ดีปะ คุณว่าดีปะ ฮะกูไม่มีปัญหา เฮ้ยโดนขโมยบัตรอีกแล้วว่ะโอ้ เอ้าใครประมูลน่ะ ใครประมูลเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปฝากได้ปะทำไมผมไม่เห็นว่ะ กว่าจะถึงแฟนต้าโอ้โห รอแฟนต้าเลยดีกว่า อ๋อ 3BB 3BB อยู่ในวอล